ได้แล้วจ้า ปีหนึ่งแล้วสิเพิ่งย้ายมาอยู่หอแถวนี้เหรอ
ใช่ค่ะย้ายมาอยู่หอลื่นลมตรงท้ายซอยอะค่ะ
นี่หนูกล้าไปอยู่หอนั้นเหรอแสดงว่ายังไม่รู้สินะ
รู้อะไรเหรอคะลุง
เขาว่ากันว่าหอนั้นน่ะมีผี
โอ๊ย ลุงเห็นหนูเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมเลยมาหลอกกันแบบเนี้ยหนูไม่เชื่อหรอก โอ๊ย ก็สะอาดดีแล้วก็ดูปลอดภัยด้วย แต่ไม่อยากอยู่หอเลยอยากอยู่บ้านมากกว่า
อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ ลืมเอามาแน่เลยอ่ะ โอ้
อืมหาอะไรอยู่เหรอให้เราช่วยไหม
เออไม่มีอะไรครับผมหาพระอยู่อ่ะแต่น่าจะลืมเอามาจากบ้าน
พระเหรอ จะพกมากันผีอะดิ
ใช่ครับใช่เอ้ยไม่ใช่ผมพกไว้ติดตัวเฉยๆช่วยเรื่องการเรียนนะครับ
อ๋อเมื่อกี้เราเดินดูรอบๆอ่ะ หอพักก็ใหม่นะดูโอเคไม่น่ามีอะไรหรอก
แต่ พกไว้มันก็น่าอุ่นใจกว่าครับ
ว่าแต่เธอเนี่ยน่าคุ้นๆนะเป็นเฟรชชี่คณะนิเทศหรือเปล่า
อืม รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ว่าน่าคุ้นๆเหมือนเราเห็นเธอในงานประถมนิเทศเมื่ออาทิตย์ก่อนเราอยู่คณะเดียวกันนะ
โทษทีนะเราจำไม่ค่อยได้เลยอ่ะ แต่เราชื่ออาร์มนะเธอชื่ออะไรอ่ะพักหอนี่เหมือนกันเหรอ
เราชื่อฟ้านะอยู่หอเนี้ยแหละเพราะหออื่นนะเต็มหมดแล้ว
ยินดีที่ได้รู้จักนะ แล้วฟ้ารู้ใช่ไหมว่าทำไมหอนี้เขาไม่ค่อยมีคนมาพักอ่ะ
ก็พอจะรู้อยู่อะ ที่เขาว่ากันว่า หอเนี้ยผีดุ
ฟ้า อย่าแกล้งกันดีคนยิ่งกลัวๆอยู่
อย่าคิดมากดิไม่มีอะไรหรอก ไว้เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ
โห คณะเรามีคนน่ารักน่ารักแบบนี้มาเรียนด้วยเหรอวะ ค่อยมีกำลังใจในการเรียนขึ้นมาหน่อย
ใครคะ
สงสัยเคาะผิดห้องมั้ง ใครอ่ะ ถามไม่ตอบ เคาะผิดห้องหรือเปล่าคะ อะไรวะ ถามก็ไม่ตอบ
อะไรเนี่ย
ใครมาแกล้งวะเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหอย่าทำอะไรผมเลยนะครับผมมาดีนะ ผมกลัว อย่าทำแบบนี้สิครับผมเพิ่งมาวันแรกเองนะ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน เจ้าของหอครับช่วยผมด้วยครับตู้
เบอร์ใครอะ
ฮัลโหลค่ะ นี่ใครคะ โทษนะคะ คุณคือใคร
ช่วยฉันด้วย
เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณ ให้ฉันช่วยอะไร
ช่วยฉันด้วย
ค่ะ ฉันฟังอยู่ คุณจะให้ฉันช่วยอะไร
ช่วยพาฉันออกไปจากห้องนี้ที
ผมจากห้อง203ช่วยผมดีครับ
โอ้ย จะโทรหาเจ้าของหอทำไมเล่า
ใครวะ
ก็ฉันนี่ไง คนที่อยู่ห้องเดียวกับแกอ่ะ
อยู่ห้องเดียวกับผม
เออดิ เมื่อไหร่จะได้กินข้าวสักทีเนี่ยหิวแล้วเว้ย
สวัสดีอามไปทำอะไรมาทำไมสภาพเป็นแบบนั้น
โอ้โห ก็ว่าจะถามอยู่เหมือนกันนั่นแหละสภาพไม่ต่างกันเลยนะ
อืมรู้แหละ โดนมาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
คืนแรกก็เจอเลยดิไหนฟ้าบอกว่าที่หอนั้นมันไม่มีผีไง
ใครจะไปรู้อ่ะว่าจะออกมาหลอกแบบจัดเต็มขนาดนี้ไม่ได้นอนเลย
แล้วแบบนี้จะอยู่กันยังไงอ่ะ
เขาแค่ออกมาทักทายหรือเปล่าฟ้าเคยดูในหนังนะพออีกวันเดี๋ยวเขาก็จะมาผูกมิตรเอง
แต่อามก็ไม่ได้อยากเป็นมิตรกับเขานะ หรือว่าฟ้าอยากเป็นหรอ
อย่าพูดอย่างนี้สิ ฟ้าก็ไม่อยากเป็นเหมือนกัน
แล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ย อามกลัว
ฟ้าว่าลองดูอีกสักคืนละกันถ้าเกิดว่ายังไม่ดีขึ้นอ่ะค่อยย้ายหอเนาะ โอ้ไหนวะหลับเฉย งั้นขอเงียบสักแป๊บแล้วกัน คืนนี้ไม่เอาแล้วนะคะหนูต้องทำรายงานหนูมาดีค่ะ ใครคือผู้กำกับเรื่อง The Shutter กดติดวิญญาณเหรอ อ๋อ พี่โต้บรรจงกับโอภาคภูมิไง ง่ายนิดเดียว เอ้าปากกาไปไหนแล้ววะ อย่ามาหลอกกันเลยนะคะหนูกลัวแล้วต้องทำงานส่งอาจารย์พรุ่งนี้ด้วย ให้วิเคราะห์เชิงจิตวิทยากับการปรากฏตัวของผีในเรื่อง The Shutter โอ้ยข้อนี้ยากอ่ะ
ยากเหรอ ให้ช่วยไหม
อืมยากอ่ะช่วยหน่อยดิ
อย่ามาทำอะไรฉันเลยนะ ฉันกลัวแล้ว
นี่ใจเย็น ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอหรอก
แน่ใจนะว่าจะไม่ทำอะไรจริง
อืม แน่สิ ฉันชื่อปีใหม่นะ เคยอยู่ในห้องนี้แหละ
ๆ ฉันชื่อฟ้านะ เธอตายในห้องนี้เหรอ
อืม ใช่แล้ว ฉันตายในห้องนี้แหละ แล้วก็ออกไปไหนไม่ได้ด้วย เลยอยากจะให้เธอช่วยซะหน่อยอะฟ้า
ช่วยเหรอ ยังไงอะ
คือมันมียันหรือมีมนต์สะกดอะไรไว้อยู่ในห้องนี้นี่แหละ และฉันก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ก็เลยทำให้ฉันออกจากห้องนี้ไม่ได้
เศร้าเนาะ เป็นวิญญาณก็ยังออกไปไหนตามใจตัวเองไม่ได้
ฉันก็แค่อยากออกไปเจอแฟนฉันบ้าง ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไง เขาชื่อปอนอยู่ห้อง203เนี่ย
203เหรอ นั่นห้องอาร์มนี่ เพื่อนฉันชื่ออาร์มอยู่ห้องนั้น
อ้าว ปอนไม่ได้อยู่ห้องนั้นแล้วเหรอ อย่างนี้ก็ไม่ได้เจอกันแล้วอะดิ
ฉันก็ไม่แน่ใจอะแต่เพื่อนฉันบอกว่ามีวิญญาณผู้ชายอยู่ในห้องนั้นด้วย
วิญญาณเหรอ นั่นก็หมายความว่า ปอนตายแล้วอะดิ <laughs> ปอน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใจเย็นๆก่อนนะเธอ เดี๋ยวฉันไปเช็คให้ รอแป๊บนึง
ปอน
ลองเรียกเขาออกมาสิ น่าจะชื่อปอนมั้ง
จะดีเหรอฟ้า แต่อามกลัว
จะกลัวอะไร ก็ได้ เดี๋ยวฟ้าเรียกเอง วิญญาณที่อยู่ในห้องนี้ ใช่ปอนไหมคะ ออกมาหน่อย มีคนอยากเจอค่ะ
ใครอยากเจอผมเหรอ
จะไปเรียกเขาออกมาทำไมเล่า
ไม่ต้องกลัวหรอกอาม ถ้าเขาคือปอนตัวจริงอะต้องดีใจที่ได้เจอพวกเราด้วยซ้ำ
คุณรู้ชื่อผมได้ไง แล้วทำไมผมต้องดีใจที่ผมได้เจอพวกคุณอ่ะ
คุณคือแฟนปีใหม่ใช่ไหม ปีใหม่เขาอยากเจอคุณ
คุณเจอปีใหม่เหรอ ปีใหม่เขาเป็นไงบ้างอ่ะ เขาอยู่ในห้อง208ใช่ไหม
ใช่ ฉันอยู่ห้องนั้นแหละ แล้วปีใหม่เขาก็อยู่ห้องนั้นด้วย ปีใหม่เขาอยากให้ฉันตามหาคุณ
นี่พวกคุณตายกันอยู่ที่หอนี้ทั้งสองคนเลยเหรอ
ใช่ครับ แต่คนละห้อง เราสองคนตายด้วยสาเหตุเดียวกัน
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย ซับซ้อนจัง ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
เรื่องทั้งหมดอ่ะ มันเป็นแบบนี้ครับ เมื่อ2 ปีก่อน ผมกับปีใหม่ได้เข้ามาเป็นเฟรชชี่ที่คณะนิเทศทั้งคู่ และเราก็ได้รู้จักกัน จนมารู้ตอนหลังว่าเราทั้งคู่มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะกะทันหันเหมือนกัน เราจึงสนิทกันมาก
ไม่เป็นไรเราเป็นอย่างนี้บ่อย
สุดท้ายเราก็ได้ตกลงเป็นแฟนกัน เพชรเกษมโรด It's very difficult. แต่อยู่มาคืนนึงปีใหม่ก็อาการกำเริบและเสียชีวิตในห้องนั้น หลังจากนั้นไม่ถึง2 อาทิตย์ อาการผมก็กำเริบ อาจจะเพราะผมตรอมใจด้วยมั้ง ผมก็เลยนอนตายอยู่ในห้องนี้ตามปีใหม่ไปด้วยเหมือนกัน
โอ้โห เศร้าจังอะ
แย่เลยเนาะรักกันแต่ว่าไม่ได้เจอกันแบบเนี้ยไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง
ใช่ครับ ผมคิดถึงปีใหม่มากเลย แต่ปีใหม่เขาออกจากห้องนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่เขาบอกว่าเหมือนมียันอะไรสักอย่างสะกดเขาไว้ทำให้ออกไปไหนไม่ได้
ยันสะกด ยัน อ๋อ ใช่ครับ ผมจำได้แล้ว ตอนที่ปีใหม่เสียไปแรกๆ ผมเห็นคนที่มาเช่าห้องต่อ เอาผ้ายันสะกดมาแปะไว้ในห้อง เท่าที่ผมเห็นคือ แปะอยู่ตรงหลังกรอบรูปหัวเตียง ใต้ลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้ง และก็ซอกหัวเตียง ไม่รู้มีตรงอื่นอีกหรือเปล่า และอาจเป็นเพราะยันพวกนี้แหละ ที่ทำให้ปีใหม่ออกมาจากห้องไม่ได้ และผมก็เข้าไปในห้องนั้นไม่ได้ด้วย
งั้นเราไปช่วยปีใหม่กันดีกว่า
คือเราต้องเอายาสะกดออกจากห้องทั้งหมดเลยเหรอจะดีจริงดิ
ดีสิปีใหม่เขาจะได้เจอกับปอนสักที
แล้วปีใหม่เขาไม่น่ากลัวใช่ไหมอ่ะ
ไม่น่ากลัวหรอกก็เหมือนปอนนี่แหละ
ผมรบกวนพวกคุณช่วยปีใหม่ด้วยนะครับ
แล้วถ้าอยากให้พวกเราช่วยอ่ะทำไมเมื่อคืนต้องหลอกเราขนาดนั้นน่ะใส่ไม่ดีเลย
มันเป็นวิธีการสื่อสารกับมนุษย์ของวิญญาณแบบพวกเราอะครับ คือเริ่มจากการหลอกให้กลัวก่อน เหมือนเป็นการทดสอบอะครับ ถ้ามนุษย์ผ่านความกลัวช่วงแรกได้ เราถึงจะสื่อสารกับเขา
แล้วคนส่วนใหญ่เขาผ่านได้ไหมอะครับ
ไม่ได้ครับ
โอ้ยใครจะไปผ่านได้ล่ะครับน่ากลัวเกิน
จริงเปลี่ยนวิธีเถอะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปช่วยปีใหม่กัน
อืม
เดี๋ยวพวกเราจะเอายันออกจากห้องให้นะ ปีใหม่จะได้ออกไปเจอปอนสักที
ขอบคุณพวกเธอสองคนมากเลยนะ ขอบคุณมากจริงๆ
ปีใหม่ก็น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ยขนาดเป็นผียังหน้าใสอยู่เลย
นี่ ปีใหม่เขามีเจ้าของแล้วจ้ะ จะไปยุ่งอะไรกับเขา ไปเลย ไปเอายันออก
ครับ
ครบแล้ว ทีนี้ก็ออกจากห้องได้แล้วเนาะ
ขอบคุณพวกเธอทั้งสองคนมากเลยนะ ฉันจะลอง โอ๊ย โอ้ยยังออกไม่ได้เลย
ฮะ นี่ยังมียันเหลืออยู่ในห้องอีกเหรอ
ก็น่าจะมีเหลืออยู่แหละ เออ เคยดูหนังผีไหม
เรื่องไหนอ่ะ
โอ้ยเรื่องไหนก็ได้ที่มีฉากแปะยันอะเขามักจะแปะยันตรงที่คนนอนตาย
โอ้จริงด้วย ฉันนอนตายตรงนี้
ตรงนี้เหรอ นี่ไงเจอแล้ว
ไม่มีพลังสะกดแล้ว ขอบคุณมากเลยนะ
ปีใหม่
ปอน
ปีใหม่ปอยคิดถึงปีใหม่มากเลยนะ
ปีใหม่ก็คิดถึงปอนมากเลยนะ ในที่สุดเราก็ได้เจอกันแล้ว
ทีเนี้ยเราก็จะได้ออกไปไหนมาไหนเหมือนเมื่อก่อนได้แล้วนะ
ใช่
ขอบคุณพวกเธอสองคนมากเลยนะ ที่ทำให้ฉันได้เจอกับปีใหม่
อย่างน้อยเหตุการณ์เนี้ยก็ทำให้เราเลิกกลัวผีไปเลยเนาะฟ้า
ฉันไปก่อนนะ จะไปออกเดทสักหน่อย ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ขอบคุณนะ อาร์ม ฟ้า
บ๊ายบาย
โรแมนติกจังเลยเนาะ
ใช่ อามก็อยากมีความรักแบบนี้บ้างจัง
อยากมีก็รีบหาแฟนเร็วๆสิ
ก็ว่าจะหาอยู่แหละแต่ไม่รู้จะมีใครสนใจมาสมัครไหมนะ
เลอะเทอะ กลับห้องไม่ได้แล้วไป จะนอน
กลับได้ไงก็ยังไม่ได้เก็บรูปเลย
ก็เก็บสิ